Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สวัสดีครับ แรงงานไทย ก็เท่าที่ทราบ จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยก็จะมีปัญหาก็อยู่ที่ประเทศที่มีสงครามอยู่ ค่อนข้างจะมีปัญหาเหมือนกันนะฮะก็อยู่ระหว่างที่รัฐบาลไทยกำลัง ดำเนินการช่วยเหลือ เฉพาะแรงงานไทยอิสราเอลที่อื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ก็มีบ้างที่เกาหลี เป็นพวกผีน้อยอ่ะเข้าไปโดยผิดกฎหมายอ่ะ เขาก็มีการจับกุมลงโทษลงทัณฑ์กันอยู่พอสมควร ที่อื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเช่นที่ไต้หวันก็โอเคนะครับสถานการณ์ทั่วไปก็ยังยังดีอยู่ยกเว้นที่อิสราเอล เท่าที่รัฐบาลช่วยเหลืออยู่เนี่ย ก็อาจจะ ยังไม่ครบถ้วนทุกมิติ ต้องเข้าใจว่าแรงงานไทยที่ที่อยู่ในอิสราเอลมีประมาณเกือบ สามหมื่น เนี่ยนะณเวลาเนี่ยก็แบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็อยากจะกลับฝ่ายหนึ่งก็ยังลังเลสามฝ่ายแล้วกันอีกฝ่ายหนึ่งก็คงยังไม่กลับเพราะว่าคงจะทราบกันดีอยู่เวลาไปแต่ละครั้งเนี่ย ต้องเสียค่าใช้จ่าย บางครั้งนะตั้ง หกหมื่น ถึงแสนเท่าที่พี่รวบรวมมานะมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะมีทั้งค่าจัดทำตรวจประวัติ ทะเบียนประชากรที่สำนักตำรวจแห่งชาติ มีทั้งค่าพาสปอร์ต หนึ่งพันห้าร้อย ตรวจสุขภาพอีก สามพัน กว่ากว่า ค่าสมาชิกกองทุนไปหางานในต่างประเทศอีกประมาณสี่ร้อย รวมทั้งค่าตั๋วเครื่องบินอีกตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เนี่ย อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่ที่แรงงานจะต้องลงทุนไปแล้วถามว่าเวลาไปแล้วเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนคุ้มค่าไหม ถ้าตอบว่าไม่คุ้มก็คงจะไม่ถูกมันก็คุ้มค่าก็ก็จะได้ค่าจ้างในเวลาที่เขาไปทำงานประมาณ สามถึงห้า เท่าแล้วกัน ประเด็นก็คืออย่างนี้ พี่น้องแรงงานที่ไปค้าแรงงานในต่างประเทศส่วนใหญ่เป็นคนยากจน แล้วก็ไม่ใช่ใช้ทุนส่วนตัวนะ ไปกู้หนี้ยืมสินจากสถาบันการเงินก็กู้หนี้ยืมสินนอกระบบ บางคนก็เอาจาก ญาติพี่น้องหยิบยืมกันไป หรือบางคนเอาที่ดินไปจำนองจำนำสถาบันการเงินมันก็ต้องเสียค่าดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายมากมายเพราะนั้นเนี่ยเวลาไปเนี่ย ก็ต้องเสีย แล้วไปที่นู่นนะต้องเสียอีกสี่หมื่นนะ ก็เป็นเรื่องของกฎหมายเขาทางนู้นว่าเพื่อเพราะว่าอย่างเงี้ยเวลาเขาตายเสียชีวิตก็จะได้เงินนู่นนี่นั่นอะไรมาช่วยเหลือ ประเด็นก็คือในภาวะสงครามเนี่ยมันก็มี เรื่องที่จะต้องช่วยเหลืออยู่มากมาย ตั้งแต่หาที่อยู่ให้ ในระหว่างที่ยังไม่ได้กลับประเทศไทย มันก็ต้องมีความปลอดภัยด้วย แล้วก็ ต้องจัดหาทุกอย่าง รวมทั้งเมื่อจะมาเดินทางกลับ ตอนนี้ตัวเลขก็ไม่นิ่งแล้ว ระหว่างเดิมทีขึ้นถึงถึง เจ็ดแปดพัน แต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็ลดลง ถามว่าคนเหล่านี้ เวลารัฐบาลส่งเครื่องบินไปรับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์หรือเครื่องบินของทหารเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถามว่าเมื่อมาแล้วเนี่ย ประการแรก เห็นบอกว่าจะมีงานให้ทำ จริงหรือไม่ ประการที่สองเนี่ย เรื่องหนี้สิน เห็นท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านหนึ่งท่านบอกว่า หนี้สินกับธกสเนี่ยจะให้ปลอดหนี้ ลดเหลือ แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย ก็ได้ไม่กี่ราย แต่ที่ไปหนี้เป็นหนี้นอกระบบละอันเนี้ย รัฐบาลควรจะช่วยเหลือเขาไหมเพราะเขาก็ไม่อยากกลับอ่ะ ท่านนายกก็บอกว่า เรียกร้องให้แรงงานกลับมาเถอะ อยู่บ้านเรามันปลอดภัยกว่า อยากให้แรงงานมาทำงานในบ้านเรา มันก็เป็นส่วนหนึ่งถามว่าเขากลับมาเขาเรามีงานทำไหมประการที่สองเนี่ยเมื่อสงครามสงบ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโอเคมีงานทำให้ไหมโอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่บุกเมื่อกี้เนี่ย หนี้สินที่เขามีอยู่เนี่ย นอกจากธนาคารธกสแล้วหนี้นอกระบบก็ดีหรือหนี้จากสถาบันการเงินเองก็ดีหรือหนี้อื่นก็ดีจะช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่าล่ะแล้วเวลาไปรับรับกลับมา แต่เวลามาถึงนี่แล้วเนี่ยไอ้หนี้สินตรงเนี้ยมันต้อง ดอกเบี้ยมันหยุดได้ไหมล่ะ ก็ควรจะช่วยไหมล่ะรัฐบาลเนี่ย ตอนนี้รัฐบาลมองถึงประเด็นนี้หรือไม่ แต่พี่ยังมองอีกประเด็นหนึ่งเมื่อรัฐบาล เอาละช่วยเหลือ สามสี่ อย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วเมื่อสงครามสงบเนี่ยเขาจะกลับเนี่ย ถามว่าค่าเดินทางในการกลับเท่าไหร่กัน สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น เศษๆเนี่ย รัฐบาลพูดถึงหรือเปล่า วันก่อนพี่หารือในที่ประชุมพี่ก็เรียกร้องในประเด็นเนี้ย ก็เป็นห่วงเป็นใยอยากให้เขากลับมามาทำงานบ้านเราบ้านเราสบายกว่านู่นนี่นั่นอะไรหนี้สินที่เขามีอยู่จะช่วยได้หรือไม่นอกจากไม่กี่ร้อยคนมั่งนี่ที่ไปกู้จากธกส ที่เหลือจะช่วยไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยเขาจะเดินทางกลับอ่ะ ก็ต้องอะไรกู้หนี้ต่ออีกใช่ไหมเปล่าเนี่ย อันเนี้ยคือส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยเหลือเขาก็ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะถามว่าพาสปอร์ตที่ต้องเสีย พันห้าร้อย จะต้องเสียอีกไหมแล้วต้องตรวจประวัติอาชญากรอีกหรือเปล่าถ้าตรวจก็เสียอีกร้อยหนึ่ง สุขภาพต้องตรวจอีกไหม ถ้าตรวจก็ต้องเสียอีก สามพันสองร้อย ค่าสมาชิกกองทุนเนี่ยต้องเสียอีกเปล่าไอ้สาวเนี่ยไม่แน่ใจว่ารัฐบาลได้ดูหรือเปล่า หรือกระทรวงแรงงานได้ดูหรือไม่ ตรงเนี้ยคิดว่ามันควรจะยกเว้นให้เขาไหม เมื่อไปรับเขากลับมาแล้วเขาจะกลับไปอ่ะ นอกจากจะออกค่าใช้จ่ายอย่างค่าเครื่องโดยสารค่าเหล่านี้ต้องควรยกเว้นใช่ไหมพาสปอร์ตเนี่ยควรยกเว้นไหมต้อง สามพันสองร้อย เนี่ย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงผู้มีอำนาจหน้าที่เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะมาบางคนเพิ่งไปได้สามเดือนเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีนะเนี่ยแล้วพวกนี้ทำยังไงอ่ะใช่ไหมฮะ ก็เพิ่งกลับมาสมมติว่าพี่เชื่อว่านะสงครามอาจจะสงบสิ้นถ้าเกิดการเจรจาสงครามจะสงบต้องจบด้วยที่โต๊ะเจรจาถ้าเกิดสงบลงภายในสองเดือนเนี่ยสมมุตินะ สิ่งเหล่านี้ควรจะต้องมีการเตรียมการไหมเพื่อให้พี่น้องที่เป็นแรงงานต่างด้าวเขาก็ไปทำงานนอกจากเขาจะทำงานเลี้ยงเขาเขาก็ลังนำเงินเข้ามาเหมือนเรื่องของเศรษฐกิจของเราด้วย ก็คงจะต้องฝากในเรื่องนี้ด้วย ในส่วนของ การช่วยเหลือของแรงงานไทย แต่ถ้าที่พี่มอง นะว่าช่วยให้ครบทุกมิติ เมื่อเช้าก็ประชุมกันในเพราะพี่เป็นประธานอนุกรรมาธิการจัดหางาน และพัฒนาฝีมือแรงงานของวุฒิสภาเนี่ย พี่มองในสองมิติมิติแรกก็คือในเรื่องของ การสนับสนุนหรือส่งเสริมให้คนไทยที่มีศักยภาพ ไปทำงาน ในต่างประเทศ ประการที่สองเนี่ย เพื่อให้มันครอบคลุมหรือรอบคอบเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีคำแนะนำให้กับพี่น้องแรงงานซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยให้ได้ทราบ ถึงผลดีผลเสีย ที่ผ่านมาเนี่ย การเดินทางไปทำงานต่างประเทศมันมีสองส่วนส่วนแรกคือแบบ จี ทู จี อันนี้ต้องผ่านกระทรวงแรงงาน กรมจัดหางานจะเป็นผู้รับผิดชอบทราบว่ากรมจัดหางานกรมจัดเนี่ยเขาก็จะมีการอบรมแนะนำก่อนเดินทางไป แล้ว หลังจากที่กลับมาก็จะมีการอบรมว่าได้เทคโนโลยีที่ได้มาจากการทำงานเนี่ยกลับมา ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ย เอกชนไปเอง ผ่านนายหน้า การผ่านนายหน้าเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เราจะต้องมาพิจารณาดูว่าบางครั้งพวกนายหน้าเนี่ยนะมันไม่เหมือนฝ่ายราชการใช่ไหม บางครั้งเนี่ยพวกนี้ก็ต้องเรื่องผลประโยชน์อ่ะเขาก็ต้องเอาประโยชน์ใส่ของเขาให้มากอ่ะ การอธิบายขยายความหรือชี้แจงเรื่องผลดีผลเสียอะไรเนี่ยนะ มันอาจจะมีหรือเปล่า แม้แต่กระทรวงแรงงานเองพี่ก็ยังไม่แน่ใจพี่ก็ยังถามบอกเออคุณได้อธิบายยังไง พี่เข้าใจระบบราชการบ้านเราบางครั้งสักแต่ว่า ทำให้มันครบประเด็นไปแต่ถามความจริงจังอ่ะผลสัมฤทธิ์เนี่ย มีการประเมินกันไหมว่าพี่น้องแรงงานได้รับรู้รับทราบไหมว่าถ้าสมมุติว่าจะไปอิสราเอลเนี่ยนะ มันจะมีปัญหาอย่างนี้ไปไต้หวันจะมีปัญหาอย่างนั้น ใช่ไหมหรือจะไปทำงานที่เกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ดีเนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย แรงงานเนี่ยมันมีทั้งแรงงานไร้ฝีมือ มีฝีมือรวมทั้งกึ่งฝีมือ ก็ต้องอธิบายขยายความให้เขาฟังให้ชัดเจนเขาจะได้รู้ว่าที่เขาไปเนี่ยเขาจะได้อะไร แล้วผลเสียมันมีอะไร ได้ไม่คุ้มเสียกับเสียไม่คุ้มได้เนี่ยเขาจะเลือกเอาแบบไหน สมมติว่าเขาไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ย เขาได้เดือนละสามหมื่นแต่อยู่เมืองไทยได้ละสองหมื่นเนี่ย คิดว่า ควรจะไปหรือไม่ไป อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องหาข้อมูลอธิบายความว่า พี่ถามนะน้องแรงงานที่กลับมาบางท่านบางคนหลายๆคนเนี่ย เขาบอก ถ้าเมืองไทยไม่แตกต่างเท่าไหร่จากเมืองนอกเนี่ยเขาไม่ไปหรอก ใครอยากทำงานห่างจากครอบครัวห่างลูกห่างเมียบ้างห่างสามีบ้าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า แทบจะไม่มีใครอยากห่างลูกห่างครอบครัวหรอก เพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะต้อง กำลังจะนำเสนอว่า ต้องอธิบายความหรือต้องเป็นเงื่อนไขอันหนึ่ง ในการที่จะส่งแรงงานไปต่างประเทศก็คืออะไรรู้ไหม ในที่นั้นจะต้องได้เงินเดือนหรือค่าตอบแทน ไม่น้อยกว่าสามเท่าของที่เขาทำอยู่ในประเทศไทย เนี่ยพี่กำลังจะเสนอราชการกำหนดเป็นนโยบายเลยว่าเวลาจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยต้องหาข้อมูลศึกษาให้รอบด้านและ ทั้งความเป็นอยู่ทั้งความปลอดภัยทั้งเรื่องของรายได้ รายได้เนี่ยต้องเน้นเลยนะถ้าต่ำกว่าสามเท่าสมมติว่าอยู่เมืองไทยได้หมื่นหนึ่งต่างประเทศต้องได้สามหมื่น ประเทศไทยยังมีคนว่างงานอยู่ ที่จริงตัวเลขคนว่างงานเนี่ยนะถ้าพี่พี่ถามดูนะเขาบอกเขาจะดีจิตดีใจกันนะว่าประเทศไทยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามที่ ไอ แอล โอ แรงงานระหว่างประเทศเขากำหนดว่าต้องไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยของไทยยังไม่ถึงหนึ่งกว่าๆเนี่ย ถามว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ได้จากการ สำมะโนอย่างแท้จริงหรือเปล่าส่วนใหญ่ไม่ใช่อ่ะ พี่ไปที่กระทรวงแรงงานนะกระทรวงแรงงานบอกว่าไงตัวเลขนี้เอามาจากไหนบอกเอาจากคนที่มาลงทะเบียนหางาน แล้วไม่ได้ทำงาน ไอ้คนที่ไม่ลงทะเบียนน่ะหรือพวกทำงานนอกระบบอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่ น่าจะ ให้ความสำคัญกับมันด้วยไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขเฉพาะคนที่มาลงทะเบียนใช่ไหม อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้จริงจังอ่ะ เราต้อง ประเมินผลแล้วดูผลสัมฤทธิ์ดู output outcome ด้วยไม่ใช่จะดูเฉพาะ input process ต้องดูผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยมันคุ้มค่าอย่างไร ไม่ใช่ว่าสั่งสั่งสั่งสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดปัญหา บ้านเมืองเราทุกวันนี้มันมีแต่คนสั่งไงแต่ไม่มีคน follow up ติดตามกำกับดูแลประเมินผลอย่างจริงจังนั่นนั่นคือประสบการณ์ที่อยากจะถ่ายทอดมา ให้พวกเราได้ยินได้ฟังด้วยในเรื่องของคำแนะนำอะไรต่างๆนานาเนี่ย คืออย่างนี้ทำไมเราต้องใช้แรงงานต่างด้าว ทั้งๆที่ยังมีคนไทยว่างงานอยู่ พี่ว่านะ ไม่ว่าระดับเลเบอร์หรือผู้ใช้แรงงาน หรือระดับกึ่งฝีมือ หรือมีฝีมือ ส่วนใหญ่แล้วจะขาดแคลนพวกไร้ฝีมือ ก็คือพวกทำงานตามโรงงานต่างๆนานา สถานประกอบการต่างๆเนี่ย เรียกร้อง ว่าขาดแคลนแรงงาน เพราะฉะนั้นแรงงานต่างชาติมีความต้องการสูง ถามว่า รัฐบาลมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ลองไปดูในนโยบายการคำแถลงนโยบาย จะส่งเสริมให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพื่อให้ มีแรงงานเพียงพอ แต่ถ้าเราไปลงลึกจริงๆนะพี่ลงพื้นที่เองเนี่ยอยู่สภามาหลายปีเนี่ยแล้วพี่ชอบไปหาข้อมูล ในพื้นที่ด้วยตนเอง ไปถามแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะที่ไป ทั้งเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกเนี่ย ส่วนใหญ่พูดง่ายๆว่าเวลาเราให้เขาบรรยายสรุปเขาจะบอกว่าแรงงานในจังหวัดเขามีคนไทยว่างงานอยู่ หมื่นกว่าคนสองหมื่นกว่าคน ล่าสุดพี่ไปทางไปเบตงยะลาก็บอกอย่างเงี้ยมีแรงงานว่างงานอยู่เฉพาะในอำเภอเนี่ยประมาณ สามสี่พันคนมั้ง ทั้งจังหวัดก็เป็นหมื่นแล้วถามว่าพวกนี้อยู่ไหน ตอบไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน แล้วหาเอาตัวเลขมาจากไหนบอกประมาณการ ถ้าบริหารแรงงานโดยเอาตัวเลขจากการประมาณการเนี่ยนะ มันก็จะเกิดปัญหาอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาแรงงานต่างด้าวมาใช้หมด เขาบอกคนไทยเนี่ยไม่ทำหรอก สาม ดี Dirty คือสกปรก Difficult คือยากเย็นแสนเข็ญแล้วก็ Dangerous คืออันตราย เขาบอกคนไทยเนี่ยไม่ทำหรอก สาม ดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าคนไทยเรื่องมาก คนไทยนู่นนี่นั่นอะไร ก็ไปเอาแรงงานต่างชาติแรงงานต่างชาติมันผลประโยชน์มันเยอะแยะ ตั้งก็เข้ามาแล้วถูกกฎหมายแล้วไม่ถูกกฎหมายต่าง พี่ก็มองอย่างนี้ว่าเนื่องจากการบริหารตัวเลขเนี่ยมันเอาตัวเลขจากการประมาณการของสสช สชย่อจากสำนักงานสถิติและสังคมแห่งชาติ ตัวเลขจากสสชเนี่ยมันไปกำหนดนโยบายในภาพรวมได้ก็ระดับแมกโครอ่ะ แต่ในระดับแมคโครเนี่ยระหว่าง demand กับ supply demand คือความต้องการผู้ประกอบการ supply คือ แรงงานตัวแรงงานเอง demand กับ supply มันไม่ matching กันเลยไงเพราะตัวเลขมันไม่มีอ่ะ งั้นจะวิธีการก็คือจะทำอย่างไรให้ demand และ supply มัน matching ก็คือ Big Data ข้อมูลเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อมูลที่พูดง่ายๆว่าในอนาคตนะ พี่บอกว่า เราต้องเอาใจ ต้องสนับสนุนต้องส่งเสริมต้องมีแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการจ้างแรงงานไทยที่ยังตกงานอยู่ซึ่งเป็นตัวเลขทิพย์อยู่เนี่ยให้มันเป็นตัวเลขที่แท้จริง แล้วเอาตัวเลขที่แท้จริงเหล่านี้ มา matching กันไงระหว่างตัวเลขแรงงานก็คือ supply กับตัวเลขของความต้องการของผู้ประกอบการคือ demand ให้มันลงตัวมันอยู่ตรงเหนือมันอยากจะไปทำงานทางใต้ไหมตำแหน่งงานนี้ ที่สมมตินะว่าระหว่างก็ว่างงานอยู่แต่เรามีครอบครัวไงที่ต้องดูแล พี่เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะพวกเราเป็นผู้นำครอบครัวคงจะไม่ปล่อยให้ลูกให้เมียอดตายนั่นแหละงานอะไรที่เราพอทำได้ที่จริงมันมีงานเยอะแยะแต่ คนที่มีหน้าที่โดยตรงเขาไม่ พูดง่ายทำบริหารจัดการให้มันดีตัวเลขเหล่านี้ก็เลยไม่สามารถที่จะแมทชิ่งกัน นั่นในความเห็นของพี่เนี่ย แรงงานไทยอนาคตทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยถ้าในประเทศมันมีงานที่ทำที่เหมาะสม มี supply ที่ชัดเจน แล้วเราก็มี demand ที่ชัดเจน ราคาหรือค่าตอบแทนมันใกล้เคียงกันไม่เกินสามเท่า ก็ควรที่จะสนับสนุนให้คนไทยทำงานในประเทศไทยให้มากที่สุดขณะเดียวกันต้องลดจำนวนแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นทางการนะสองล้านกว่าถึงสามล้าน ที่ลงทะเบียนไว้นะ แล้วที่มันไม่ลงทะเบียนอีกอ่ะ พี่ว่านะมันไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะเพราะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่อยากเห็นนะว่าการแก้ปัญหามันต้องแก้ที่ให้ตรงจุดแล้วต้องรู้ สาเหตุของการแก้ปัญหาพี่ถึงบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายไหมที่จะลดแรงงานคนต่างด้าวลง เอาระยะสั้น หนึ่งถึงห้า ปีระยะกลางอาจจะ หกถึงสิบ ปีระยะยาวหลังจากนั้นไป คุณลดจำนวนแรงงานต่างด้าวได้เท่าไหร่ ประการแรกแรงงานไทย ก็จะได้ทำงานมากขึ้น ประการที่สองปัญหาในเรื่องของ ปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจปัญหาเรื่องสาธารณสุขการศึกษา ปัญหาเรื่องอาชญากรรม เพราะนั้นเนี่ยถึงบอกโดยสรุปนะว่าการช่วยเหลือดูแลแรงงานไทยในอนาคตเนี่ยพี่ว่านะหนึ่งต้องพยายามลดแรงงานต่างด้าวลงเพื่อแก้ปัญหาทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองในเรื่องของอาชญากรรม รู้ไหมเนี่ยการศึกษาก็ต้องให้เขาเรียนนะ ชุดเรียนอาหารการกินอุปกรณ์เนี่ยต้องให้เขาหมดเลยนะมันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมไงเขามาทำงานบ้านเราประเทศอื่นเนี่ยนะท้องกลับท้องแล้วก็ส่งกลับบ้านเราเป็นพี่ไทยใจดีอะมาอาลีอะมาได้หมดเลยขนกันมาหมดเลยอะมาท้องมาออกลูกออกหลานมาใช้สิทธิประโยชน์มาอาศัยได้สัญชาติอีกมันเป็นปัญหาทั้งนั้นน่ะกระทบต่อความมั่นคงแต่ประเทศไทยมาอาลีไง นี่คือปัญหา เรื่องรักษาเราก็ต้องรักษาเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะพูดไปไม่จบอ่ะพี่ถึงบอกว่าจะแก้ปัญหาได้ก็คือพยายามต้องลดแรงงานต่างด้าวสองแรงงานไทยที่ว่างงานอยู่เนี่ยต้องสำรวจตรวจสอบให้มันจริงจัง ว่าเขาอยู่ที่ไหนในกอในขอในงอ การศึกษาอะไรเป็นเพศไหนความต้องการอะไรถนัดอะไรแล้วมีผู้ประกอบการเนี่ยทั่วประเทศเนี่ย เขาอยู่ที่ไหนเขาต้องการแรงงานประเภทนี้ไหมก็แมทชิ่งกันประสานกันเอาไหมในกออยู่ที่ใต้เขามีงานตรงกับเขาเลยที่ทางอีสานอยากจะไปไหมอยู่ทางเหนือเอาไปไหม ถ้าเขาไปเอาแมทชิ่งกันเลยเอาส่งไปออกมาก็ส่งคนกลับไปแทนอะไรประมาณนี้ นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ก็คือให้มันแมทชิ่งกันให้ได้เชื่อไหมพี่เนี่ยนะ ถาม กระทรวงแรงงานว่า ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ว่างงานข้อมูลเกี่ยวกับ แรงงานต่างด้าวข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคลข้อมูลเกี่ยวกับผู้ประกอบการเนี่ย ถามว่าท่านเอามาจากไหนอย่างที่บอก เขาก็ตอบไม่ได้ว่าเขาอยู่ไหนอะไรยังไง นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเนี่ยพี่จะไปกระทรวงแรงงาน พี่จะเอาเรื่องนี้ โดยท่านอดุลแสงสิงแก้วนะ ท่านเป็นประธานการบริการท่านจะไปเยี่ยมคารวะแล้วก็ไปหารือพี่บอกว่า ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องแรงงานให้มีงานทำหนึ่งท่านต้องมีตัวเลขที่แท้จริงว่าคนเหล่านี้มีจำนวนหนึ่งจำนวนเท่าไหร่สองอยู่ที่ไหนอะไรยังไง สองท่านต้องส่งเสริมให้คนเหล่านี้ได้ทำงานต้องมีข้อมูลของสถานประกอบการหรือไม่เนี่ยนะได้ยินสมัยท่านอดุลเนี่ยท่านเคยพูดไงแม้แต่คนผู้สูงวัยนะณเวลานี้สามสิบสี่ล้านคนนะมีคนทำงานอยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งที่เหลือไม่ทำงานถามว่าผู้สูงวัยเนี่ยณเวลาเนี่ยยังเป็นแรงงานที่มาสามารถทำงานเช่นงานบริการงานท่องเที่ยวงานอะไรต่างๆนะงานประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านก็ยังมาใช้งานได้ทำไมต้องไปใช้แรงงานต่างด้าวล่ะทำไมไม่ใช้คนไทยแม้แต่จะเป็นผู้สูงวัยก็แต่เพราะว่าอะไรกระทรวงแรงงานไม่มีตัวเลขเหล่านี้เลยไงมีแต่ตัวเลขทิพย์อ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวเลขจริงๆจังๆอย่างเนี้ยมันแก้ได้ไม่มากก็น้อยเมื่อมีตัวเลขแล้วถ้าเกิดไม่พอเราก็เอาเข้ามาค่อยๆเอาเข้ามาตามความต้องการของสถานประกอบการที่เขาต้องการไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็บอกคนไทยไม่ทำงานคนไทยขี้เกียจสามดีไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นและเอาจ้องแต่เอาคนงานเหมือนรัฐบาลนี่พี่บอกว่าเดินทางถูกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ในความเห็นพี่ว่าต้องหาข้อมูลเชิงประจักษ์ก่อนว่าเราต้องการแรงงานเท่าใดแล้วคนไทยมีจำนวนเท่าใดที่อยากทำงานอยู่ในนี้แต่ที่ไม่ได้ทำเพราะเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจเขาไม่รับทราบข้อมูลวิธีการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะพี่บอกว่าง่ายๆอย่างวิทยุเนี่ยคนฟังกี่เปอร์เซ็นต์ทีวีหนังสือพิมพ์ฟังน้อยมากดูน้อยมากแต่ที่ง่ายๆพี่บอกห้าเสือจังหวัดเขาเรียกว่าห้าเสือแรงงานนะก็มีแรงงานจังหวัดสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดประกันสังคมและจัดหางานจังหวัดเนี่ยพวกนี้คือคนที่จะคอยรับนโยบายจากรัฐบาลเนี่ยจากกระทรวงเนี่ยเพื่อไปทำให้คนมีงานทำสโลแกนของกระทรวงแรงงานเขาบอกว่าทำให้คนไทยมีงานทำเศรษฐกิจเฟื่องฟูอะไรเนี่ยนี่คือสโลแกนของกระทรวงแรงงานแล้วถามว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถึงบอกว่าไงคนเรานะถ้าทำอะไรแบบไร้ชีวิตชีวาแบบหุ่นยนต์เนี่ยมันก็จะได้แบบหุ่นยนต์ไม่มีชีวิตชีวาหรือหุ่นไล่กาแต่ถ้าทำแบบมนุษย์ต้องมีสมองต้องคิดนอกกรอบเป็นต้องหาทางแก้ไขให้ได้เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะมาทำงานแบบเดิมๆปวดหัวตัวร้อนใช้แต่พาราเซตามอลหรือยาบวดหายดาทำใจมันแก้ไม่ได้หรอกปัญหาแรงงานพูดง่ายๆว่าแก้ปัญหาให้ถูกจุด เนี่ยคำขวัญของกระทรวงแรงเขาบอกประชาชนมีงานทำนำความสุขสู่สังคม แล้วถามว่าตอนนี้ประชาชนมีงานทำหมดไหมก็มันหาตัวเลขทิศอย่างเนี้ยนุ่มมานเอาไงไม่รู้มันอยู่ไหนไง สมมติว่าเนี่ยเขาบอกกระทรวงแรงงานมีประเทศไทยคนว่างงานอยู่ สี่แสนสามหมื่น ในไตรมาสที่ สองทับหกหก สี่แสนสามหมื่น ว่างงานถามว่าตัวเลขนี้ครบถ้วนไหมไม่มีทางหรอกที่คนไทยจะว่างงานแค่ สี่แสนสามหมื่น แล้วถามว่าไอ้ สี่แสนสามหมื่น เนี่ยมันอยู่ที่ไหนไปถามตั้งแต่พันโรงยันเจ้ากระทรวงเลยไม่รู้ อ้าวไม่รู้เราตัวเลขจากไหนก็ตัวเลขทิพย์เลยล่ะแล้วมันจะไปแก้ได้ไงแมทชิ่งกันได้ไหมนะ อันนั้นน่ะคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไปถึงผู้รับผิดชอบแล้วกัน คืออย่างน้อยเนี่ยนะตัวผู้ใช้แรงงานเองเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลให้ถ่องแท้เพราะท่านไปเนี่ยไม่ใช่ท่านมีกระตุ้งตะตังหรอกท่านก็กู้หนี้ยืมสินไปอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องดูให้ครบถ้วนถ้าประเทศไทยพี่ว่านะไม่มีที่ไหนดีกว่าประเทศไทยละไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่อาหารการกินค่าครองชีพและความเป็นมิตรไมตรีโอบอ้อมอารีเนี่ยพี่ว่าไม่มีที่ใดเหนือกว่าประเทศไทยละก็อยากให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานเนี่ยตระหนักในสิ่งเหล่านี้ แล้วพี่เชื่อว่านะถ้าเราไม่เลือกงานจนเกินไป แล้วเราพยายามที่จะขยันหมั่นเพียรรู้จักใช้จ่ายไม่ไปฟุ้งเฟ้อ มีบางท่านบางคนมีกระแสข่าวว่าบางทีก็แอบไปเล่นการพนันบางครั้งก็ดื่มสุรายาเสพติดแต่ถ้าตัดได้นะสุรานารีภาชีกีฬาบัตรแล้วตั้งใจขยันทำงานเนี่ยพี่เชื่อว่าเราจะดำรงตนได้อย่างปกติอย่างมียูชนถ้าเราทำตัวเรียบง่ายโลโปรไฟล์นะพี่ว่าเมืองไทยน่าอยู่ที่สุดเลยก็อยากฝากไปถึงพี่น้องแรงงานที่รักทุกคนด้วยแล้วกันนะในส่วนของราชการก็คงจะต้องหาทางที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยทำอย่างไรถึงจะให้พี่น้องแรงงานมีงานทำ ทำอย่างไรให้พี่น้องคนไทยมีความสุข